อืมบด
บรรยากาศสวยๆแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า
Me and I
นี่นะคะ ริมฝั่งเจ้าพระยา
That lady นะเรา before
ป้าออนมานั่งตรงถนนทรงวาดนะคะเพื่อนๆ
No, not
เจ้าพระยายามค่ำคืนสวยงาม
That lady have one boyfriend in England, one boyfriend out, one boyfriend somewhere Australia or something. They finish.
Finish เหรอ
When you go with that I eat in the house,
อืม
and many, many, many.
นี่พี่น้อง
อืม Yes yes
กำลังมาอีกแล้ว
เออเขาเรียกว่าอะไรนะบุฟเฟ่บุฟเฟ่
Buffet, yeah.
อืม I know understand I love บุฟเฟ่
สวยมาก
Yeah.
เออ เราว่าเรากินบุฟเฟ่บ่ได้เฮ็ด มันบ่ไป
มันบ่สะอาดไงน้อยบุฟเฟ่ต์อะ
วันนี้นะครับกิจกรรมวันนี้เนาะ ดนตรีร้องเพลงเพราะ ประกอบกับการรับประทานอาหารของเรานะครับก็จะมีพี่
สวยเพื่อนๆ
ๆแล้วก็นอกจากนี้นะครับนอกจากนี้ประมาณนิดนึงนะครับอยู่ที่หัวเรือเรานะครับจะมีบูธโฟโต้เนาะถ่ายรอบ นั่นเองทุกท่านสามารถขึ้นไปที่หัวเรือเราได้เลยนะครับลงไปข้างล่าง
แป๊บหนึ่งจะค่อยทายไปทางนั้น
เด็ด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 โทรศัพท์ไอพี่เดือนเด็ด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 
<laughs>
บูธ พี่เดือนทำ holiday ไง พี่เดือน and เบียเออ เฟของ ยิป เออเออต้น
พี่น้องจ๋าสวยบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไว้
ก็จะมีออกมาเป็นเที่ยวเนาะ
เบีย
เนี่ย
มีพี่เดือนไฟแล้วซีตอกล็อกโกตะวันแดง
อยู่ตรง เยาวราชถนนทรงวาดเด้อเพื่อนๆจ๋านี่ป้าออนออกมานั่งอยู่ร้านอาหารตรงนี้นะ
แดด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 
พอดีเพื่อนมาเพื่อนพามาเลี้ยงข้าวเนาะเพื่อน
พอที
สวยมากดูบรรยากาศยามค่ำคืนเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆจ๋า เจ้าพระยาไม่เคยหลับไหลนะคะ สวยมากๆเพื่อนๆเด้อ สีสันเจ้าพระยายามค่ำคืนเด้อพี่น้อง สวยจริงๆ
Alright, everybody is ready for you guys enjoy your dinner, everyone. And so tonight we have free flow unlimited beer for you. Wow.
บายบาย
Please bring out the empty glass on the table and go to the room for everyone.
บายบายมาสิหน่อย
Free flow for unlimited in 2 hours
อืม บุฟเฟ่ต์ไง
เชิญนะคะด้านหน้าตักอาหารได้เลยนะคะ
อืม อุ้ยอันนั้นแหงงามค่ะ เดี๋ยวขอเก็บภาพจักหน่อยหน่อยเด้อ
สบายสบาย
Right.
พี่น้องจ๋าสวยงามค่ะ สีสันเจ้าพระยายามค่ำคืนนะคะเพื่อนๆจ๋า เจ้าพระยาไม่เคยหลับไหลนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเป็นภาพที่สวยงามมากๆค่ะ เนาะ dinner cruise ลำแล้วลำเล่าลำแล้วลำ เยอะมากเพื่อนๆจ๋า สวยมาก ไปกลับไปกลับสวยค่ะ
Huh?
ไปใส่ก็จะต้องไปใส่เสียงพิณเนาะบัดนี้
เออ ที่เขามา
<coughs>
เจ๊จะเบิ่งน้ำท่วมเขาเรือเนาะน้ำท่วมแห้งเนาะ
อืม น้ำขึ้นสูง
เห็นว่าเขาบ่ไปหลอดสะพาน มันหลอดบ่ได้มันไปสะพานแปลก
อ๋อ
มันหลอดบ่ได้เด้เจ๊มัน
แม่นๆเข้าใจเข้าใจ น้ำมันขึ้นสูง
ถึงเรา
พี่น้องจ๋า แต่สวยๆงามๆอยากให้เบิ่งนะ โค้งน้ำเจ้าพระยาเนี่ยค่ะ ตรงข้างหน้าจะเป็นดีโอสยามเนาะเพื่อนๆเนาะไอคอนสยามขอโทษค่ะป้าออนพูดผิดค่ะไอคอนสยามเนี่ยจุดที่นั่งเรือกันเนาะเพื่อนๆเนาะ เห็นไหมเรือสตาร์ทตรงนั้นออกมานะคะเพื่อนๆโอ้นะคะ ทยอยออกมาทีละลำทีละลำพี่น้องค่ะ ไปกลับไปกลับมื้อนี้วันนี้เจ้าพระยาขึ้นสูงมากนะคะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหม แม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นล้นตลิ่งเลยนะคะ โอเค อืม ขอบคุณนะคะ Thank you for you bring me come here. โน่นอันนู้นก็ออกมาอีกออกมาอีก